สงกรานต์นี้ออกรถที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชา ไม่ต้องจ่ายค่าพรบภาษี และค่าโอนมูลค่า สามหมื่น บาท และไม่ต้องจ่ายค่าติด จี พี เอส มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาท
ไม่ต้องจ่ายค่าจัดไฟแนนซ์มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าบัญชีประกอบการ ห้าพันบาท มาแล้ว ยังตลอดเดือนเมษายนนี้เท่านั้น เคพีรู้ถึงศรีราชา แม่พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย เคพีรถบรรทุกศรีราชาโว้ยเดี๋ยวก่อน
เค พี รถบรรทุกศรีราชา
ขึ้นอะไร น่ารัก